มีเรื่องให้น่าอิจฉา
เธอเธอดูอิดเขามากเลยอะออกหน้าออกตา
อิจฉามาก ออกหน้าออกตาแน่นอน เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณเอ ศุภชัยค่ะ เรียกว่าควักกระเป๋าเปย์ให้กับพี่อั้มเลย
ฉันชอบเธอท่าควักกระเป๋าจริงๆค่ะ
<laughs> ถึงแม้ว่าดิฉันจะไม่มีกระเป๋าแต่ดิฉันก็ควักกระเป๋าออกมา
อ่ะโอเค อ่ะโอเค
คือพี่เอเนี่ยเขาเปย์พี่อั้มโดยที่ว่าเปย์เป็นกำไล Cartier
โอ้โห
ล้านกว่าบาทนะ
โอ้โห
เอ
อ่ะฉันก็อิดด้วยเลยอย่างงี้
อ จุดนี้ต้องอิดแล้วคืออยากจะไปเป็นน้องสาวน้องชายของพี่เอเลย
โอ้อยากเป็นเด็กในสังกัดเลย
ใช่ คือเรียกว่าคู่นี้เนี่ยรักกันมานาน
ค่ะ
เหมือนพี่น้องอ่ะ
อืม
คือแบบดูแลกันมานานรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยไหนนะคะ
มหาลัย
มหาลัยเลย คือเรียกว่าแบบสนิทกันมากๆ ทีนี้คุณอั้มก็มีการเผยเหตุผลว่าที่ไม่เปลี่ยนผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าพี่เอเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่กันด้วยกันมานาน คือแน่นอนว่ามันมีการขัดใจกันบ้าง
อยู่ด้วยกันมานานใช่ไหม
อ่า
แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วย
แล้วก็เป็นพี่น้องกันคือเหมือนความว่าสนิทกันมากๆอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่มีทางเปลี่ยนผู้จัดการแน่นอนนะคะ
อ่า ค่ะ อืม
ทั้งนี้คุณอั้มบอกว่าจริงๆแล้วอะเรื่องของกำไล Cartier เนี่ยวันนั้นนะพูดเล่นๆเหมือนแบบเอ้ยอยากได้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
แค่พูดเล่นๆก็ลอยมาเลยอ่ะ
ก็ลอยมาเลยได้มาเลย
อ๋อ
เพื่อนน้องอั้มไปได้อยู่แล้วพี่เอให้ลอย
โอ้โหเอ้ยแต่ฉันเคยดูคลิปคลิปหนึ่งนะที่พี่อ้ำอ่ะเขาแบบปล้นพี่เออ่ะ
ปนพี่เอเลยเหรอ
อ๋อ
โหปนเยอะไหมนะ
ก็หลายหมื่นอยู่หลายหมื่นอยู่
เยอะอยู่ เขาให้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
Cartier เป็นล้านนี่ก็ให้ได้
อืม
สบายๆมากเลยนะคะสำหรับพี่เอ ทีนี้คุณอั้มก็บอกว่าต้อง plan แล้วล่ะว่าเดือนหน้าเนี่ยจะขออะไรอีกดี แต่นี่แหละนี่ก็คือเหตุผลที่ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนผู้จัดการ อาจจะมีขัดใจกันบ้าง แต่สรุปเนี่ยเรารักกันมายาวนานเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันจริงๆ รักเธอนะ เอลิซา at a underscore ศุภชัยค่ะ